สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีในวันที่ทั่วโลกวุ่นวายเนาะ วุ่นวายไม่ไม่ใช่ไม่หายนะ เดี๋ยวมันจะหายไป ช่วงนี้มันจะวุ่นวายนิดหน่อยกับเรื่องไวรัสเนาะ ไวรัสโควิด สิบเก้า เนาะ โควิด สิบเก้า หรือว่าหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเอ่อโคโรนาเนาะ ช่วงนี้ทุกคนต้องร่วมมือกัน ต้องช่วยกัน มันก็จะมีความเครียดเนาะ ก็จะไปไหนไม่ได้ แล้วก็กลัว กลัว กลัวในเรื่อง เอ้ย เรา เรา เราจะเป็นหรือเปล่า เรา เราจะทำยังไงดีเนาะ มันก็จะทำให้เครียด เครียดได้ แล้วการที่เราจะไม่เครียดในการที่เราอยู่บ้าน สิบสี่ วัน ตลาดบางที่ในจังหวัดที่ดาวอยู่ก็โดนปิดเนาะ มัน มัน มันทุกคนเป็นอย่างนี้หมดนะคะ ไม่ ไม่ต้องเครียดว่าเป็นแค่เราเนาะ สิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือใส่แมส ใส่แมสปิดปากเนาะ ใส่แมสปิดปากเวลาออกไปข้างนอก ล้างมือบ่อยๆ ล้างมือบ่อยๆ เนาะ แล้วก็ตอนนี้ไม่ ไม่ต้องสัมผัสมือกัน ไม่ต้องจับมือกัน ถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงการพบกัน นั่งห่างๆ คุยกันห่างๆ เนาะ ไม่ต้องกอด ไม่ต้องรักกันมาก อันนี้ก็จะเป็นการช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่วันนี้ไม่ ไม่ได้มาพูดเรื่องโควิดนะคะ วันนี้ เนื่องจากมัน มัน มัน มันมีความเครียดสะสมเนาะ มันจะทำให้อารมณ์เราถูกกระตุ้นขึ้นมาได้ง่ายนะ เราก็เลยมาแชร์ในเรื่องการจัดการอารมณ์ที่หุนหันพลันแล่นเนาะ ตอนนี้ทุกคนเครียด ทุกคนรู้สึกจิตใจไม่ดี มันก็จะโกรธง่าย แล้วก็มันก็จะมีการโมโห แล้วบางทีอะถ้าเราจัดการอารมณ์ไม่ได้ เราก็จะทะเลาะกันได้อย่างง่ายดายเลยเนาะ ในการจัดการอารมณ์เนี่ยนะ มีอยู่สี่คำถามที่ต้องถามตัวเอง เวลาที่เราอะถูกกระทบกระเทือนโดยคำพูด โดยอารมณ์ของคนอื่นเนาะ คำถามที่หนึ่งนะ เราจะทำอะไรได้บ้างที่จะหลีกเลี่ยงชะตากรรมในวันนี้เนาะ ยกตัวอย่างเรื่องงานของดาวก็แล้วกัน เพราะมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟในเรื่องการที่ดูแลคนไข้เนาะ เราจะทำอะไรที่ที่จะหลีกเลี่ยงชะตากรรมในวันนี้ อันแรกเลย เราถ้าเราจะพูดนะ เราพูดดีๆ แต่ก่อนอื่นอะเราเราคงยังไม่อยากตอบอะหายใจลึกๆเลย หายใจลึกๆ เป็นไปได้ก็เงียบเงียบไปก่อน ก็อย่าอย่าเพิ่งไปตอบโต้อะไรเขาเนาะ อยู่กับสติตัวเองแป๊บหนึ่งนะ อันที่หนึ่งเนาะ แล้วอันที่สอง สิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามต้องการจริงๆอ่ะคืออะไรเนาะ ก็ดูดีๆว่าเขาอ่ะต้องการอะไรจากการที่เขาอ่ะโมโหเรา จากการที่เขาอ่ะเข้ามาพูดไม่ดีกับเราเนี่ย เขาต้องการอะไร เหมือนคนไข้เข้ามาใช่ไหม เข้ามาถามดาว โมโห โมโห เหมือนโมโหเนาะ จะถึงคิวหรือยัง จะ จะอีกกี่คน อ่ะ เราก็ต้องมองให้ออกว่าเขาต้องการอะไร เขาอาจจะแบบหิวข้าว เขาอาจจะแบบเจ็บปวดเหนื่อยหายใจไม่ออก เราก็ดูว่าเขาอะสิ่งที่เขาต้องการจริงๆคืออะไร ไม่มีใครอยากจะมากระแทกอารมณ์ใส่ใครโดย โดยไม่มีเหตุการณ์นะ ข้อที่สาม สิ่งที่เราต้องการอะมันคืออะไรในการเกิดเหตุการณ์ที่ที่คนมาจะทะเลาะกับเราเนี่ย สิ่งที่เราต้องการอะคืออะไร เราก็คือมองมองตัวเราว่าเราอะต้องการอะไร เราต้องการให้เหตุการณ์นี้สงบลงไม่มีการโมโหไม่มีการทะเลาะกันอืมอยากให้เหตุการณ์สงบลงคนไข้ได้รับการเอ่อแก้ไขอารมณ์ของเขาเออดาวมีทริคเล็กๆนะในในการในการที่จะทำให้คนอารมณ์สงบลงอ่ะคนที่เขาโมโหเนี่ยในการนั่งรอตรวจเนี่ยนะเนื่องจากเขาอ่ะไม่ได้รับการสนใจ เราก็ รู้ทริคนี้นะมันก็ไม่ยากเลยเขาอยากได้รับความสนใจมันก็จะมาตอบโจทย์ข้อสี่ถ้าอย่างนั้นเราทำอะไรได้บ้างเนาะ เราก็แค่ไปดูคิวให้เขาเองเราก็เข้าไปดูเข้าไปดูชื่ออะไรนะคะอย่างนี้นะชื่ออะไรนะคะพอเขาบอกชื่อมาปุ๊บก็เข้าไปดูอีกห้าคนนะคะเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะคะ ถ้าหิว ถ้าเขายังไม่ถึงคิวอีกนานใช่ไหมถ้าหิวก็ไปทานข้าวก่อนได้เลยนะคะเดี๋ยวถึงแล้วก็จะเรียกซ้ำนะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ตอบโจทย์ทั้งเขาทั้งเราเนาะคนที่เขาโมโหเนี่ยเนื่องจากเขาอะไม่ถูก ได้รับการสนใจดาวเนี่ยตอนเนี้ยสังเกตหน้าห้องตรวจมากเลยว่าเอ้ย คนนี้รอนานแล้วรู้สึกอืมเริ่มมองเราแล้วทำไมไม่เรียกเขาดาวจะเข้าไปชาร์จก่อนเลยนะ คุณคะคุณชื่ออะไรนะคะ เออชื่ออะไรนะคะก็ไปถามพอเขาบอกชื่อมาดาวก็จะเข้าไปดูในห้องเนาะแล้วก็บอกว่าคุณคะเหลืออีกแค่นี้แค่นี้นะคะรออีกแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวก็ถึงแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นชาร์จมันก็จะเป็นการชาร์จคนไข้ที่ที่เราดูว่าเขาอ่ะจะอารมณ์ไม่ดีมันก็เป็นการจัดการเรื่องที่เขาอ่ะจะไม่โกรธก่อนได้เลยเนาะอืมช่วงเนี้ยมันมีอะไรเยอะแยะมันจะมันจะทำให้พวกเราอ่ะของของขึ้นได้ง่าย อันนึงเลยอ่ะสติ ทุกคน หันมามองอารมณ์ตัวเองให้ทันนะมันมันมันวุ่นวายพอมากแล้วเนาะอย่าทำให้ชีวิตเราอ่ะวุ่นวายไปมากกว่านี้เลยเนาะมองสติตัวเองจัดการอารมณ์ตัวเองมองรอบข้างเนาะมองให้ดีแล้วทุกอย่างมันมันมันจะได้แบบไม่ไม่ทำให้เราเสียใจ